สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรุ้งพาลุย Channel นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้ลุงมีไลฟ์สดนะคะ ในช่องของเราด้วยนะคะ YouTube นั่นเองนะคะ มาทุกวันวันละ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเลยนะคะ แวบมาได้เลยนะคะ 11 โมงถึงเที่ยงนั่นเองค่ะ ลุงไม่แน่ใจว่ามีแจ้งเตือนหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเรากดติดตามนะคะ หรือว่าเปิดเขาเรียกว่า เปิดการมองเห็นเอาไว้นะคะ ก็จะน่าจะเจอกันนะคะ คอมเมนต์บ่อยๆนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆนั่นเองนะคะ แวะเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ ลุงเป็นเซลล์ใจดีค่ะ ติดต่อง่ายเราสายไวค่ะ วันนี้พามาชมคันนี้นะคะ ตัวเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ ตัว ท็อปแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยบอกว่ามีทั้งขับ 2 และขับ 4 นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวท็อปขับ 4 นั่นเองค่ะ ราคา 1,917,000 บาท สังเกตจากตัวไฟหน้านะคะ ถ้าเป็นไฟลูกแก้ว 2 ลูกแบบนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนั่นเองค่ะ ในรุ่นขับ 4 นะคะ ตัวนี้เป็น bi-turbo นะคะ อย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ตัวนี้มีครบมาหมดเลยอะนะคะ เป็นตัวท็อปแล้วนะคะ เขามีขับ 2 แต่ว่าไฟหน้าจะเป็น multi-reflector นั่นเองค่ะ ราคา1,767,000นะคะ คันนี้1,917,000นั่นเองค่ะ มีความต่างกันนะคะ แต่การตกแต่งเหมือนกันต่างกันที่ไฟหน้านั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo นะคะ 10 speed auto ค่ะ โหมดการขับขี่ให้มา 6 โหมดนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะลุงจะค่อยๆพาไปชมนะคะว่า เอ๊ะตัวนี้หล่อแตกต่างจากตัวอื่นยังไงทำไมถึงเรียกว่าตัวท็อป แล้วสไตล์การตกแต่งของรุ่นนี้signature คืออะไรนะคะ แล้วภายในจะหล่อแค่ไหนอเนกประสงค์ขนาดไหนคะไปชมกันเลยค่ะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ในรุ่นของตัวท็อปของเรานั่นเองค่ะขับ 4 นะคะไทเทเนียมขับ 4 ค่ะ ด้านหน้าเป็นไฟ Matrix LED หรือว่าไฟอัจฉริยะนั่นเองค่ะ สามารถปรับลำแสงได้ auto เลยนะคะ ใช้ความเร็วสูงนะคะ ไฟจะสว่างวาบเลยนะคะ เวลาเราใช้ความเร็วต่ำนะคะ ตัวนี้ก็จะ drop แสงให้นั่นเองค่ะ เวลารถสวนเลนก็จะมีการ drop แสงนะคะ จะมีไฟดวงเล็กนะคะ ที่สามารถดับเป็นบางดวงได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ daytime running light นะคะส่องสว่างกลางวันนะคะ เป็นตัว C นี่นะคะ คือไฟ daytime ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไฟ LED ลำแสงสีขาวทั้งหมดค่ะ รวมทั้งไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะใช้งานตาม จะเป็นแบบ auto นะคะ เวลาเราตั้งพวงมาลัยตรงนะคะที่บายแบบเข้าใจง่ายนะคะ ตั้งพวงมาลัยตรงจะติดทั้ง2ดวง แต่เมื่อใดที่เราหักพวงมาลัยนะคะ หรือว่าล้อหมุนปุ๊บนะคะ ล้อหักซ้ายหักขวานะ ไฟจะติดตามที่เราหันองศาล้อไป หักขวาติดขวา หักซ้ายติดขาซ้ายนะคะ ไฟไม่ได้เสียนะคะ หลายคนถามมาลุงก็ตอบไปหลายคลิปอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเข้ามาดูกันบ้างหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ลุงมีไลฟ์สดอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะอ่ะนะคะ สไตล์การตกแต่งจะเป็นสีโครเมียม แบบนี้เลยนะคะ ตกกระจาย ป้ายเอเวอเรสต์หล่นนะคะ นี่นะคะ ติดให้เขาเหมือนเดิมก่อน นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความ luxury นะคะก็จะมี สีเทากาไฟนะคะแล้วก็ตัวกล้อง 360 องศา ระบบแจ้งเตือนนะคะด้านหน้านะคะซึ่งเรียกว่ากล่องเรดาร์นั่นเองค่ะการตกแต่งจะมีสีโครเมียมแล้วก็ห่วงลากจูงพร้อมใช้งานค่ะในรุ่นของตัวกล่องเรดาร์นะคะหรือว่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะหลายคนก็อย่างที่ลุงบอกเลยมีตั้งแต่ตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าแต่ละรุ่นเขาจะมีความต่างอย่างรุ่นนี้นะคะความพิเศษก็คือจะได้ในเครื่องยนต์ของ 2.0 Bi-Turbo ค่ะ 10 speed auto 210 แรงม้านะคะ 500 แรงบิดนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้แบบรถที่แบบว่าทีเดียวจบนะคะก็เอาตัวนี้ไปเพราะว่าขับ 4 มาด้วยนะคะแรงม้าสูงนะคะขับ 4 นะคะแล้วก็ตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่แบบ 0% ดาวน์ 25% ผ่อน 0% ได้ถึง 5 ปีนะคะ หรือใครอยากจะได้ส่วนลดตอนนี้มากกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะซื้อสดก็ลด 100,000 ซื้อไฟแนนซ์นะคะจัดไฟแนนซ์ 100,000 บวกชุดแต่งด้วยนะคะติดตามเข้ามาที่ช่องได้เยอะๆเลยนะคะก็จะมีโปรโมชั่นให้มาแจกตลอดเลยนะคะตอนนี้มีไลฟ์สดนะคะก็เข้ามาดูกันได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นพัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์เช่นกันสายพาน timing แบบจุ่มน้ำมันเหมือนกันนะคะยังไม่มีการเปลี่ยนนะคะเกียร์ออโต้ค่ะตัวนี้พัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์แบตเตอรี่ AGM ค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างตัวรถกันค่ะคันนี้ก็ให้มาล้อแม็กขอบ 20 มาแล้วนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัว panoramic moonroof เดี๋ยวลุงพาไปดูค่ะไปค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถมาอีกแล้วนะคะ หล่อและดุเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ การตกแต่งนะคะในเรื่องของไทเทเนียมหรือตัวท็อปนะคะเสาเอเสาวีนะคะ แล้วก็ตกแต่งตัวขอบกระจกแบบนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียม มือจับก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มีลูกค้าหลายท่านก็ไป wrap เป็นสีดำด้านก็มีนะคะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ เน้นดุก็มีนะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นประตูแบบ smart keyless นั่นเองนะคะ ก็สอดมือเปิดได้เลยค่ะกุญแจอยู่ในกระเป๋าสอดได้เลยนะคะ เปิดได้เลยนั่นเองนะคะสำหรับตัวหูกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมีกล้อง 360 องศาเห็นไหมคะ จะมีห้อยลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีระบบ blind spot นะคะ แจ้งเตือนนะคะ จากกันชนด้านท้ายนะคะ หรือว่าไฟท้ายนั่นเองค่ะ ตัวนี้เวลารถจอดขนาบด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่ารถใหญ่นะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เข้ามาประชิดนะคะ หรือว่าใกล้ๆนะคะ ระยะอันตรายนะคะ จะมีแจ้งเตือนที่หูกระจกให้คนขับนะคะ คอยระวังด้วยนั่นเองค่ะสำหรับบันไดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสี two-tone มานะคะ เน้นความหรูหรานั่นเองค่ะล้อแม็กให้มาเป็นขอบ 20 ที่ลุงบอกเลยนี้นะคะ เป็นยางกูเจีย 255 นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนยาง แต่ว่าเอาแม็กเดิมก็ทำได้นะคะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนทั้งยางทั้งแม็กตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดวิกเตอร์นะคะแรปเตอร์นะคะ ชุด AKC นะคะโอ้ยชุดแต่งเยอะมากตอนนี้ลูกทำโปรชุดแต่ง หรือดาวน์เริ่มต้นที่ 15%นะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ หรือผ่อนสบายๆเพียง 14,000 บาท ดาวน์ที่ 25%นะคะทุกท่านค่ะแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติเราดาวน์น้อยนะคะ 10% 15% ถามว่าได้ไหมได้นะคะ เริ่มต้นที่ 0%ถ้าเครดิตดีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติลูกค้าอยากจะใช้ชุดแต่งใส่ชุดแต่งด้วยอ่ะจะเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 10%ชุดแต่งเต็มคันหรือว่าออกรถใช้เงินน้อยนะคะ ได้หมดเลยนะคะอ่ะตัวนี้มี panoramic moonroof นะคะ เดี๋ยวลุงจะถ่ายให้นะคะ ลอง เราดูก่อนนะคะ มี panoramic moonroof นะคะ แล้วก็ภายในนะคะว่าจะหล่อขนาดไหนกันแหละนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมก่อนว่า ด้านหลังมีอะไรมาบ้าง แล้วก็เราจะไล่ไปดูด้านในด้วยค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้ก็เติม AdBlue เช่นกันนะคะนี่นะคะฝาถังน้ำมันแล้วก็ AdBlue จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้เติมดีเซล 80 ลิตรค่ะ ไฟท้ายเป็น LED แบบ signature นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องกะระยะจอดให้เช่นกันนะคะ เปิดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็ปรับพับไฟฟ้านะคะ ในตัวของเบาะตอน 3 นะคะ ปรับไฟฟ้าเลยนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ ปรับพับราบลงไปรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระมีนะคะ แล้วก็ที่สำหรับถอดยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ แม่แรงติดรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ กดจากรีโมทได้ หรือกดจากตัวรถก็ได้นั่นเองค่ะลองปิดจากตัวรถนะคะ มีให้เลือกหลายสีเลยค่ะ ตัวนี้ความพิเศษนะคะ อย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ จะมีในเรื่องของกล้อง 360 องศามาให้นะคะ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ ไล่ฟ้าที่ปัดน้ำฝนจำเป็นต้องใช้นะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะหรูหราขนาดไหนในรุ่นนี้ค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ มาดูภายในค่ะ ลุงสูงประมาณ 170 นะคะ ก็จะนั่งประมาณนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เลื่อนได้เลยค่ะ ปรับให้มันพอดีกับสรีระของเราค่ะ ลุงเป็นคนที่ชอบนั่งแล้วก็แบบว่า คือไม่ต้องยืดสุดขาค่ะ คือเป็นคนชอบแบบนั่งแบบอย่างเงี้ย ขาเหลือหน่อยนึงนะคะ ให้ยืดขดเข้าขดออกได้นะคะ เบาะนะคะ ก็ปรับไฟฟ้า พวงมาลัยปรับไฟฟ้าเช่นกันค่ะ ปรับให้เข้ากับตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ จับถนัดมือนะคะ หรือว่าใครอยากจะแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเรานะคะ ตัวนี้มีความแม่นยำนะคะ ลดการสั่นสะเทือนเวลาเราใช้ความเร็วสูงเวลาเข้าโค้งนะคะ Adaptive Cruise Control อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ ตอนนี้ตั้งค่าความเร็วได้ที่ลุงบอกเลยนะคะ ตามรถคันหน้ารถคันหน้าวิ่ง 120 เราขี้เกียจนะคะขี้เกียจขับขี้เกียจเหยียบคันเร่งนะคะ ขับตามรถคันหน้าไปเลยค่ะนะคะ ตั้งค่าไว้เลยนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงค่ะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็สั่งงานเลยนะคะ เขาจะมีนะคะทวนคำพูดของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระบบออโต้เลยนะคะ ฝั่งขวามือเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้แสดงผลการใช้งานหน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ที่ปัดน้ำฝน ปุ่ม push start อยู่ขวามือนะคะสำหรับหน้าจอตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 12.4 นิ้วภาพสีภาษาไทยแล้วนะคะ touch screen เลยนะคะ ก็จะมีฟิล์มมาให้นะคะเขาเรียกว่าพลาสติกหุ้มดีกว่านะคะ แกะออกก็จะ ใช้งานได้ลื่นกว่านะคะ ไม่แนะนำให้ติดฟิล์มเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีผลต่อการใช้งานบางทีแบบว่าคิดว่าจอค้างไม่ใช่นะ บางคนไปติดฟิล์มมาแล้วมันหนา มัน touch ไม่ได้ค่ะนะคะแอร์แยกซ้ายขวาเนาะแท่นชาร์จไร้สายมีให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเกียร์ shifter แต่ว่าเราไม่มีในเรื่องของระบบถอยจอดแล้วนะคะ ไม่มีทุกรุ่นเลยนะจ๊ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ auto start stop มีมาให้ทุกรุ่นแล้วนะคะรถจอดติดไฟแดงรถเราก็จะดับนะคะเวลาเราเหยียบเบรกนะคะ ดับนะคะ แล้วก็เวลาเราเหยียบคันเร่งมันก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนรถอีโคคาร์ค่ะรถในส่วนของเรื่องมลพิษทางอากาศนั่นเองค่ะยูโร 5 นะคะ เราต้องมีเนาะแล้วก็ 4 Low 4 High ใช้ปกตินะคะ 4L ค่ะ จอดรถแล้วก็ใช้งานนะคะ มีโหมดขับ 4 ให้นะคะ ตัวนี้ก็ โหมดประหยัดลากพ่วงนะคะ ดินทรายโคลนร่องมีให้ครบนะคะ แล้วก็โหมดสปอร์ตนะที่ลุงบอกเลยนะคะเน้นก็คือแบบ แล้วแต่การใช้งานนะคะ ฝนตกก็เราสามารถเปิดไอ้นี่ได้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ รักษารถให้อยู่ในเลนป้องกันรถออกนอกเลน lane keeping lane centering มีครบเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระจกตัดลดแสงสะท้อนจากรถคันหลังค่ะ บานใหญ่มาก กระจกด้านข้างสองข้างก็บานใหญ่นะคะ ตัวนี้เวลาลุงขับขี่นะมองเห็นแบบบานใหญ่เลยอะถ้าเทียบกับรถเล็กอะค่ะ มันก็จะแบบนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เราต้องคอยปรับแล้วปรับอีกนะคะ บางทีเราอยากนั่งแบบ ถอยออกไปหน่อยนึง บางทีเรานั่งแบบชิลๆปรับเอนอะไรเงี้ยเราจะต้องคอยปรับกระจกตลอด แต่นี้ปรับทีเดียวนะคะ ดูได้เลยยาวๆนะคะ มีช่องเสียบกล้องตรงนี้นะคะ Type A Type C นี่แหละนะคะ แล้วก็ตัวนี้ panoramic moonroof นะคะ เปิดได้ด้านบนนะคะ รับแดด รับฝน รับลมนะคะ รับมลพิษทางอากาศ PM 2.5 ก็รับเข้าไปนะคะ นี่เปิดได้นะคะ เปิดแบบ2 step ผ้าใบเนี่ยเปิดได้สุดเลย แต่ว่าตัวกระจกนะคะ ก็จะเปิดครึ่งคันนั่นเองค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะกระจกแต่งหน้ามีมาให้นะคะไหนนี่อ่ะนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงรถด้านหน้านะคะ เปิดจากตรงนู้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งผู้โดยสารนั่นเองค่ะ ที่เก็บนี่นะคะสัมภาระนะคะ auto start stop อย่างที่ลุงบอกเปิดไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครรำคาญก็กดปิดนะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านข้างด้านซ้ายด้านขวามีแล้วนะทุกคนนะ ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าด้านหลังให้ด้วยนะนี่นะคะลุงถอยหลังมาให้ก่อน มีด้านหลังให้อ่ะนะคะ ด้านหลังเราจะมองไม่เห็นด้วยตาน่ะแต่มันจะมีปุ่มด้านข้างตัวรถเนี่ยค่ะ เราก็จะกดนะคะ เวลาเรานั่งไกลๆอะค่ะ ขับรถไกลๆเนี่ยเห็นไหม พอดีเลยกับด้านหลังค่ะบางคนก็ตัวเล็กไง บางคนก็ตัวใหญ่ก็นั่งได้นะคะอย่างลุงแบบตัว คือลุงไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตัว คือสูงแต่ว่าไม่ได้ตัวอ้วนนะคะนะคะ ก็จะนั่งแบบ ปรับตามสรีระเราเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะกิ้งก้างมาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 0611698999 อย่าลืมนะคะลุงมีไลฟ์สดทุกวันด้วย นะคะ เวลาเที่ยงถึงไม่ใช่11โมงถึงเที่ยงนะคะแล้วก็จะมีอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆอย่างนี้ได้นะคะ หรือใครอยากจะออกรถนะคะ ต่างจังหวัดลุงไปส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามช่องนะคะ ทั้ง 17,800 เลยนะคะ หวังว่าเดือนหน้าเราจะเจอกันที่ 18,000 นะคะบ๊ายบายทุกคน